โคลพาลเมอร์ฟุตบอลคลับกลายเป็นวลีสุดคลาสสิกของเชลซีในซีซั่นนี้ไปโดยปริยายครับจากผลงานของเด็กหนุ่มชาวอังกฤษที่เข้ากลายมาเป็นเดอะแบกในแผงเกมรุกของปีนี้ณวินาทีนี้ครับเชลซีกลายเป็นทีมที่ขาดพาลเมอร์เมื่อไหร่ก็เหมือนขาดใจเมื่อนั้นเกมรุกขาดมิติในการเข้าทำและตัวความหวังในการผลิตประตูฉะนั้นแล้วครับมันจึงเป็นที่มาของวลีที่ว่าสโมสรเชลซีหวังพึ่งพานักเตะเพียงคนเดียวไปแล้วทั้งการควรลุ้นดาวซันโวหรือมีส่วนร่วมกับประตูก็กลายเป็นพาลเมอร์ที่สามารถคาดหวังได้เพียงอยู่คนเดียวซึ่งกับคำพูดที่ว่านี่เป็นพาลเมอร์ฟุตบอลคลับจริงเท็จแค่ไหนวันนี้ขอบสนามคลิปสั้นของเราจะมาลองกางสถิติวัดกันแบบเกมต่อเกมครับเชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ PR BigBag อร่อยเข้มเต็มซองย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาในดีลวันท้ายของตลาดนักเตะที่สร้างความเซอร์ไพรส์ได้ไม่น้อยนั่นคือการที่เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ยอมที่จะปล่อยหนึ่งในนักเตะจากอะคาเดมี่ที่สามารถคาดหวังถึงอนาคตอย่างพาลเมอร์ออกมาจากสโมสรเรื่องนี้เหมือนเป็นการ win-win ของทั้งสองฝ่ายครับฝั่งนักเตะที่ต้องการโอกาสลงสนามแบบสม่ำเสมอซึ่งทางฝั่งเรือใบสีฟ้าไม่สามารถตอบสนองต่อความต้องการตรงนี้ได้และการปล่อยออกไปนั้นก็สามารถทำเงินเข้าคลังสโมสรได้นี่เป็นสิ่งที่แลกเปลี่ยนกันมาซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าแฟนบอลเชลซีจะคิดเห็นและตั้งความหวังไว้กับพาลเมอร์สูงขนาดไหนซึ่งเรื่องนี้ครับคงมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปแต่ทว่ากับสิ่งที่พาลเมอร์ตอบแทนกลับมานั้นสามารถพูดได้เต็มปากว่ามันเป็นความคุ้มค่าทุกเพนนีกับสิ่งที่สโมสรได้ลงทุนไปณตอนนี้พาลเมอร์มีส่วนร่วมไปแล้วสามสิบหกประตูจากการลงสนามทุกรายการสามสิบเก้าเกมแบ่งเป็นซัดเองยี่สิบสามแอสซิสต์สิบสามขวดลุ้นดาวซันโวของลีกอยู่ณตอนนี้เจาะจงลงไปเพียงแค่พรีเมียร์ลีกยี่สิบแปดเกมภายใต้ยูนิฟอร์มเชลซีนะครับเกมไหนก็ตามที่พาลเมอร์ผลิตประตูไม่ได้ทีมจะแพ้ไปมากมายถึงหกนัดส่วนถ้านัดไหนพาลเมอร์มีชื่อขึ้น scoreboard พวกเขาแพ้เพียงแค่สองเกมเท่านั้นซึ่งเกิดขึ้นในวันที่แพ้แมนยูไป สองหนึ่ง และพ่ายบูไปสี่ประตูต่อสองอีกอย่างคือไหนๆประตูมันส่งผลสำคัญต่อเชลซีที่ทำให้เชลซีมีแต้มติดมืออย่างในวันที่เสมอแมนซิตี้สี่ประตูต่อสี่ประตูซัดทิ้งห่างลูตันทาวสามประตูต่อศูนย์ก่อนจบเกมด้วยสกอร์ สามสอง ประตูชัยชนะในเกมฟูลแลม หนึ่งศูนย์ แฮตทริกใส่แมนยูพร้อมพลิกสถานการณ์ชนะ สี่สาม หรือเหมาคนเดียวสี่ตรงในวันถล่มเอฟเวอร์ตันนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นครับดังนั้นไม่แปลกเลยที่เมื่อมีการคิดคำนวณและตัดประตูของพาลเมอร์ออกไปเชลซีในตอนนี้จะหล่นไปอยู่โซนท้ายตารางแทนแต่ทว่าการเปรียบเทียบตรงนี้มันทีมันอาจจะดูใจร้ายไปหน่อยครับเพราะสถานการณ์นั้นๆอาจจะมีคนอื่นเข้ามาเป็นโจ๊กเกอร์หรือทำประตูแทนเพียงแต่ว่ามันกลายเป็นพาลเมอร์ในหลายๆครั้งก็เลยถูกหยิบยกมาพูดถึงและที่กล่าวมาครับมันยังไม่ได้แตะไปถึงการทำแอสซิสต์ของเจ้าตัวที่หลายๆครั้งสำคัญต่อผลการแข่งขันเช่นกันหนึ่งแอสซิสต์ให้กับอักเซลดิซาซี่ในวันบุกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ดหรือในบอลถ้วยนะครับพี่แกก็แอสซิสต์ในวันที่เอาชนะเพรสตันกับแบ็กเบิร์นในลีกครับดังนั้นไม่แปลกนะครับที่สถิติตัวเลขต่างๆในแผงเกมรุกของเชลซีเด็กหนุ่มอย่างพาลเมอร์จะทิ้งห่างคนอื่นๆแบบไม่เห็นฝุ่นทั้งประตูแอสซิสต์โอกาสการทำประตูหรือการสร้างโอกาสต่างๆส่วนตัวเลขอื่นๆพาลเมอร์ก็ถือว่าดีมากๆต่อเกมมีโอกาสยิงเฉลี่ยอยู่ที่ สอง องจุดห้าแปด ครั้ง key pass สองจุดสอง ครั้งต่อเกม หรือจ่ายบอลเฉลี่ย สี่สิบห้า ครั้งต่อเกม ในเชิงตัวเลขพาลเมอร์ก็ดูดีแบบครบมิติรวมไปถึงฟอร์มในสนามที่แบกเกมรุกทั้งจ่ายบอลสร้างสรรค์โอกาสและการทำประตูสามารถลบคำวิจารณ์จากตอนแรกที่ย้ายมาได้ไม่น้อย และมันก็ยิ่งส่งเสริมให้เขาดีขึ้นจากสถิติของเพื่อนรอบข้างนิโคลัสแจ็กสันจากโอกาสยิง หกสิบสอง ครั้งตรงกรอบเพียงหนึ่งครั้งและพาบอลไปสู่ก้นตะข่ายเพียงสิบครั้งหรือว่าราฮีมสเตอร์ลิงครับพี่ใหญ่เกมรุกกลายเป็นซีซั่นที่ฟอร์มแกว่งเป็นลูกตุ้มหาความสม่ำเสมอไม่ได้โดยพี่พอดนะครับเคยหล่นวลีหนึ่งไว้ว่านี่เป็นสโมสรฟุตบอลเชลซีไม่ใช่สโมสรฟุตบอลโคพาลเมอร์สิ่งที่ต้องยอมรับว่าวันนี้ครับเชลซีจะไม่ใช่พาลเมอร์ เอฟ ซี แต่ทว่าพาลเมอร์เป็นคนสำคัญที่แบกทุกอย่างไว้บนบ่ามากที่สุดวันไหนเกมรับห่วยก็จะมีเขานี่แหละครับมาช่วยเหลือด้วยแอสซิสต์หรือประตูวันไหนที่ต้องหาคนสักคนมาปลุกพลังให้กลับมาคว้าชัยพาลเมอร์ก็เป็นคนนั้นสารภาพตามตรงครับนึกภาพเชลซีตอนนี้ไม่มีพาลเมอร์ไม่ออกคงจะปวดหัวมากกว่านี้อีกร้อยเท่าหรือถ้าวันนี้ไม่มีพาลเมอร์เชลซีจะเป็นอย่างไรจะมีคนมาคอยแบกมากกว่านี้หรือไม่นิโคลัสแจ็กสันอาจจะได้เฉิดฉายหรือตอนนี้มูดริกอาจจะปล่อยผลงานออกมาแบบเกินร้อยแต่ทว่าทุกอย่างเป็นแค่การคาดการณ์เพราะว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นจริงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงในตอนนี้คือเมื่อไหร่เชลซีขาดพาลเมอร์เมื่อนั้นพวกเขาพร้อมขาดใจเสมอจริงๆครับ เชียร์บิ๊กแมตช์ต้องมีบิ๊กแบ็กข้าวเกรียบ พี อาร์ BigBag อร่อยเข้มเต็มซอง